ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ทัพจงอางผยอง KKUTD ก็ได้ลงซ้อมที่สนามโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยครับ นำทีมโดยลูโบเมริตอฟสกี้เฮดโค้ชชาวเซอร์เบียครับสำหรับความพร้อมในเกมนี้นะครับ ผู้เล่นหลายคนที่มีอาการบาดเจ็บก็กลับมาลงซ้อมได้แล้ว KKUTD ก็จะมีคิวลงฟาดแข้งกับนครปฐมยูไนเต็ดครับ ที่สนามโรงเรียนกีฬานครปฐมในวันที่ 30 เมษายน ยังไงก็ขอกำลังใจกำลังเชียร์จากพี่น้องแฟนบอลชาวขอนแก่นด้วยนะครับ
แดงดำโบกสะบัดเอาชัย หัวใจล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวยูไนเต็ดจะไม่ถอยแม้ก้าวเดียวกลมเกลียวรวมพลังเพื่อกองเชียร์ สู้สู้สู้เข้าไปให้สุดใจ ลุยลุยลุยเข้าไปเอาวันไหว ลุกลุกบุกเข้าไปเพื่อคว้าชัย ด้วยหัวใจคิงคอบลาเมืองแก่นคอนสู้สู้บุกเข้าไปลุยเข้าไป หัวใจคนเมืองแคนแดนสารรวมสร้างมารวมกันสู่ตำนานให้จงอางเป็นตำนานฟุตบอลไทย สู้สู้สู้เข้าไปให้สุดใจ ลุยลุยลุยเข้าไปเอาวันไหว ลุกลุกบุกเข้าไปเพื่อคว้าชัย ด้วยหัวใจคิงคอบลาเมืองแก่นคอนสู้สู้บุกเข้าไปลุยเข้าไป หัวใจคนเมืองแคนแดนสารรวมสร้างมารวมกันสู่ตำนานจงอางเป็นตำนานฟุตบอลไทย สู้สู้บุกเข้าไปลุยเข้าไป หัวใจคนเมืองแคนแดนสารรวมสร้างมารวมกันสู่ตำนานให้จงอางเป็นตำนานฟุตบอลไทย ขอนแก่น คิงคอบรา ขอนแก่น ยูไนเต็ด ขอนแก่น จงอางพยอง เอาขอนแก่น คิงคอบรา ขอนแก่นขอนแก่นยูไนเต็ด